สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะเดินทางไปแข่งขันในรายการ Nations League 2022 สัปดาห์แรกที่ประเทศตุรกี ซึ่งทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยรายชื่อ มี 15 คนดังนี้ หมายเลข 2 ปิยะนุช แป้นน้อย หมายเลข 3 พรพรรณเกิดปราชญ์ กัปตันทีม หมายเลข 4 ทัดดาวนึกแจ้ง หมายเลข 12 หัตถยาบำรุงสุข หมายเลข 14 สุทัตตาเชื้อวูหลิม หมายเลข 15 แก้วกัลยากมุลทลา หมายเลข 16 พิมพิชยาก๊กรัมย์ หมายเลข 17 ทิชยาบุญเลิศ หมายเลข 18 อัจฉราพรคงยศ หมายเลข 19 ชัชชุอรโมกศรี หมายเลข 20 สุพัตราไพโรจน์ หมายเลข 21 ธนัชชาสุขสด หมายเลข 23 สิริมามานกิจ หมายเลข 24 ทิชากรบุญเลิศ หมายเลข 26 ศศิภาพรจันทวิสูตร เป็นยังไงกันบ้างครับ รายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทั้ง 15 คน ถูกอกถูกใจแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมากแค่ไหน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ และก่อนจบคลิปนี้ขอความกรุณาคุณผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ